สวัสดีครับพบกับช่องNongName NGN อีกนะครับวันนี้เนมก็จะต่อรับของฟรีในเกม Roblox กันอีกแล้วทุกคนวันนี้เนมก็จะมาสอนรับของฟรีเป็นหมวกกันน็อก2แบบ4ใบกันนะทุกคนเนมทิ้งลิงก์แบบไปข้างล่างนะทุกคน คือรับง่ายมากๆเดี๋ยวทุกคนไปกดเข้า map กันเลย ทุกคนก็คือ รับง่ายง่ายมากทุกคนแค่เข้า map ก็เดินไปตรงแล้วก็ไปกดแล้วก็ได้เลยทุกคนมา เข้ามา map ก็จะโผล่ตรงนี้ทุกคนนี่การแต่งตัววันนี้ทุกคนนี่การแต่งตัววันนี้มีแตงโมด้วย เลยพาดูก่อนนะอันไหนเสียตังค์อันไหนไม่เสียตังค์นะทุกคน พวกที่เป็นสีเหลืองกรอบอันนี้ก็จะเสียตังค์นะทุกคน นี่ก็เป็นอย่างนี้นะ พวกที่จะเสียตังค์เนี่ยก็จะวันนี้ก็เสียตังค์นะทุกคนเสียตังค์หมดเลยตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นเสีย Robux ต้อง150เนี่ยทุกคนนี่มีรถด้วยทุกคน ของฟรีก็เดินตามเนมมาเลยข้างๆบูธถ่ายภาพนะมันเขียนว่าสินค้าฟรีสามารถใช้ได้ตอนนี้ทุกคน ก็กดนะทุกคนกดเข้าไปที่เห็นของเนมมันไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเนมได้รับไปแล้วทุกคนจะมี2แบบด้วยกัน อันนี้จะเป็นแบบว่าปิดนะทุกคน แบบปิดนี่มีเพื่อนๆมารับกับเราด้วย อันนี้เป็นแบบปิดนะทุกคนนี่ไม่เห็นหน้า อันนี้แบบเปิดทุกคนเห็นหน้านะ ก็ได้ง่ายขนาดนี้ไปดูกันกว่าจะได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลย นี่ทุกคนเนมบอกแล้วว่าได้จริงแล้วอันนี้เนมขอยกตัวอย่าง หมวกกันน็อกเป็นแบบปิดสีเขียวนะทุกคนมันจะมีสีเขียวกับสีม่วงนะแบบปิดเลยทุกคนนี่ แบบปิดก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนไม่เห็นหน้านะทุกคนน่ารักมากเลยเดี๋ยวเนมจะพาไปดูแบบเปิดกันดีกว่าทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นแบบเปิดนะทุกคนนี่แบบเปิดก็สีเขียวมาเหมือนกันทุกคน ทั้งสองแบบเนี่ยก็จะมีสีเขียวกับสีม่วงนะทุกคนนี่มันก็เลือกสีเขียวมาทุกคนเท่มากๆเลยเนี่ยใส่แงนแงนแงนต้องชอบมากๆเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้เนมขอลาไปก่อนนะครับอยากให้เนมทำคลิป เอาของฟรีอะไรก็พิมพ์ไว้ได้นะบ๊ายบาย